สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับชาย บ้านนาครับ นี่ก็มาอยู่กับ อู่ช่างเตี้ยนะครับ กับสิบล้อ ดูนะครับ เอาถอดมาก็ล้างดามคัสซีใหม่ แล้วก็นี่ เจ้า NPR นะครับ เจ้า NPR ได้ตั้งเสาแล้วนะครับ โอ้โห ถือว่าเร็วมากนะครับ เจ้า NPR นะครับ ได้ตั้งเสาแล้ว ปูพื้นตั้งเสานะครับผม อืม เนี่ยโอ้ ดูสิครับ เมฆนะครับ อู้เมฆมืดฝนจะมาแล้วนะครับ นี่ NPR ตั้งเสาแล้วนะครับ นี่
ชูกระชายบ้านนานะครับ
โอ้ ช่างเตี้ยไม่ช่วยดูเลยนะครับ ให้เจ้าของทำเองเลยนะครับ เออ เจ้าของก็ทำแบบสู้เหลือเกิน สู้ใจขาดนะครับ พอรถตัวเองครับนี่ครับ อ๋อ ดูสิครับ ดามคัสซีครับ อย่างมาดามคัสซีนะครับ ถอดมาแล้วก็ ล้างเดี๋ยวก็ สักพักหนึ่งก็แบบ ล้างอัดฉีด ล้างอัดฉีดก็พ่นสีใหม่ไปก็โอ้เนียนสวยเลยละครับผม แล้วก็เจีย นะครับ เจ้าของรถทำเองนะครับ ครับ ก็นี่ จะ NPR นะครับ ตั้งเสาพอตั้งเสาแล้วก็ นี่ครับ พอยัน ยันไว้แล้วก็เดี๋ยวก็แต้มข้างในครับ พอแต้มข้างในแล้วก็เอาฝามาปิด นี่แหละครับ ช่างบอกว่า ถ้าผมทำ เสร็จตั้งนานแล้ว ช่างเตี้ยว่างี้นะ
ว่าจังสั้นบ่
ใช่ ช่าง